สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมมื้อนี้สิพาไปเบิ่งอิหยังตามมานะคะ มื้อนี้แพะเฮานะคะคลอดลูกนะคะ มาเบิ่งความน่ารักของเขาเนาะ จะได้ท้องอยู่ใช่ไหม มาคลอดแล้วค่ะ มาเบิ่งความน่ารักของแพะนะคะ ท่านประธาน เพิ่งออกมาได้ 2 มื้อนะคะ น้องเพิ่งออกมาได้ 2 วันนะคะเพื่อนๆ
อ๋อ
เอ็นดู มีความน่ารักนะคะ มีความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ของยัง มาเบิ่งความน่ารักของน้องแพะนะคะ ถ้าจะตั้งชื่อให้น้องแพะว่าอีหยังดีนะคะ แพะน้อย แพะน้อยจ๋า อยากอุ้มแต่ย้านแม่เราหวงอะนะคะ อยากอุ้มแล้วย้านแม่เราหวงนะคะ ย้านแม่เราสิดนะคะ บ่กล้าอุ้ม แต่ว่ามันน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากเลย เป็นตัวแม่ญิงนะคะ อายุได้ 2 วันนะคะ นางกำลังจะ โอ้ นมแม่เราทาสีแบบน้ำลายนะคะ ตั้งชื่อว่าจั่งใดดีเนาะ ค่ะ น้องน่ารักมากเลยค่ะท่านผู้ชม อยากเอาไปนอนกอดนะคะเนาะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเสียงเขาน่ารักมากเลยค่ะ เสียงเขาแบบว่า แม่ แม่ น่ารักปะคะ ถ้ามีโอกาสผ่านมาก็มาเยี่ยมชมได้นะคะ ความน่ารักของเขา เป็นจะเอาไปนอนกอดค่ะ ถ้ากับว่ามีแนวเบิ่งอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้สิลองจับเบิ่ง แต่ว่าก็ย้านอยู่ค่ะ กับบ่ค่อยจะกล้าจับปานใด แต่ว่าสิลองเบิ่ง เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ว่าสิเป็นตัวอิหยัง อย่าเพิ่งนะคะ นี่ ก็ย้านอยู่นะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ตุน ตุน ไวกี่เดือน กี่เดือน พี่น้องมาชมนะคะ มันมีเนี่ยที่เลี้ยงไว้ มันก็น่ารักดีนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ย้านมันกัดแน่ เพราะว่าเฮาก็จับบ่ค่อยเป็นปานใดนะคะ กับประมาณนี้ น่ารักนะคะพี่น้อง น้องตุ่น น้องตุ่นที่น่ารัก อ่ะ มาแล้ว เสียว โอ้ ตัวนั้นดุมาก ตัวผู้ พี่น้องมาเบิ่งลูกหมูกันค่ะ น่ารักมากๆ เลย อยากอุ้ม แต่ว่าสิอุ้มบ่ได้นะคะ แม่เขาหวง เบิ่งพี่น้อง มันตัวน้อยมากๆ เลยนะคะ เพิ่งอายุได้แค่ 2 วันนะคะพี่น้อง ตัวเล็กน่ารักมากๆ เลย มันจะมีลายแตงไทยนะพี่น้อง ลายแตงไทยแล้วก็สีดำล้วนนะคะพี่น้อง ตัวเล็กมากๆ เลย ถ้าพี่พี่น้อง ถ้าพี่กับนี่นะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ถ้านี่กับนี่พี่น้อง น่ารักมากๆ เลยนะคะ หมูน้อยเนี่ย ลูกหมูน้อยนะคะ ทางนี้ก็มีค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา ก็จะวิ่งเล่นสวนกันไปสวนกันมาค่ะพี่น้อง ตัวน้อยๆ ตะมุตะมิเนาะค่ะ พี่น้อง ไก่แจ้ ไก่บ้านเฮาค่ะ แล่นสวนสนามอยู่ ไก่แจ้ค่ะพี่น้อง กำลังเดินชมสวนสวนสนามอยู่ค่ะ หาแนวอยู่แนวกินเนาะ ไปแล้ว แล้วย่าน แล้วย่าน ตามมาทางนี้ค่ะ ตามมา ตัวเนาอันนี้หมูหลุมนะพี่น้อง หมูหลุมเขาจะเลี้ยงแบบจังซี่ล่ะ ตัวผู้ ตัวนู้นตัวผู้ค่ะ เอาแกลบไปทำ อันนี้เขาสามารถเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้นะคะพี่น้องเนี่ย เขาปลูกมะนาวปลูกอิหยังไว้หลายๆ เขาก็เอาเนี่ย ขี้หมูนี่ไปใส่เลย งามค่ะพี่น้อง ผักงาม พืชพันธุ์เนี่ย ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะคะพี่น้อง วัวเลี้ยงแบบพื้นบ้านเฮานะคะ ไปเยี่ยมชมค่ะพี่น้อง เยี่ยมชมวิถีชีวิตการทำไร่ทำสวน การเลี้ยงสัตว์ พยายามส้มทั้งคุณพี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปเอารถเลยตัดต่อเอาเนาะ วันนี้มาฝึกงานนะคะ มาฝึกงานที่ไร่ยอดสักฎานะคะ อันนี้จะเป็นเขาหน้าปังนะคะ ข้างบนเป็นทั่วเขียวพี่น้อง ตามมาเบิ่งค่ะข้างบนเป็นทั่วเขียว ผ้าลุยนะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเช่านะคะ ฝึกงานให้อาหารหมูให้อาหารเป็ดอาหารไก่เลยพี่น้อง โอ้ยหวานไหลายนี่เป็นทั่วเขียวนะพี่น้อง ทั่วเขียวเท่านั้นเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นนะคะข้างบนจะมีบ่อปลา บรรยากาศดี บรรยากาศดีค่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า เรื่องสิแบบ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขากลับมาฝึกงานเรียบร้อยนะคะกับเมื่อยอยู่เขาก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะพี่น้องว่าเพิ่นสิผ้าส้มไปเห็นอีหยังเนาะ มื้อนี้เขาก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ